สวัสดีครับน้องฝนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องฝนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
น้องจันเจ้า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องเจ้าสวัสดีค่ะโอ
สวัสดีค่ะน้องจันเจ้าสวัสดีค่
นาน
้
ะ
โอ้ยจักความหลายครับ
อ่า
เอฟ ซี เฮ้ยว่าสิเขียนเลขให้เพิ่นวะน้องจันเจ้าสิเขียนเลขให้ได้ครับ <laughs> ตามต่อน้องจันเจ้าครับแล้วก็มีเลขเลขธูปของพระอาจารย์เนาะครับ
แม่นค่ะเลขถูกของพระอาจารย์
เลขธูปของพระอาจารย์นี่จุดแม่นเข้ามาเกือบทุกงวดว่าซั่นครับ เอฟซี
ค่ะ
เด็ดๆเนาะครับเนาะงวดวันที่สิบหกนี่ครับเอาน้องฝนเอาเลขน้องจันเจ้าก่อนหรือเลขปู่ท้าวเวสสุวรรณก่อนครับ
นี่ค่ะเลขถูกเราพาเวสสุวรรณเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นเฮ็ดจังไดเอาครับ
เพิ่นจุดธูปค่ะ จุดธูปขอ
จุดธูปขอเนาะ
แม่นค่ะ
อืมพระอาจารย์อยู่ในวัดบ้านน้องฝนเนี่ยแหละเนาะครับ
แม่นค่ะ แม่น
มันตัวเดียวกันกับของแม่อยู่
ครับผม โอ้คือสวยงามแต่ครับ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเด้อครับเด้อ
เบิ่งที่ละช่องเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ให้ช่องบ่าวแอมเบิ่งก่อน
งวดที่ผ่านมาเข้าอยู่บ่ครับน้องฝน
ก็เข้าอยู่ค่ะเข้าอยู่
อืม
เข้าของเพิ่นอยู่ค่ะ
ค่ะ
สี่เจ็ดหก
ค่ะ
สี่เจ็ดหกครับ เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกนี่ครับเอามาบัดนี้อ่ะอ่ะต้องมีสามดาว
เอามาให้ช่องท่องมีเบิ่งนำเลยค่ะ
มันตัวเดียวกับของแม่อยู่บ่ฝน
ได้ค่ะ
ครับ
เลขถูกนี่
สี่เจ็ดหกสี่เจ็ดหกอู้งาม
ใช่ครับคุณแม่เลขธูปของคุณแม่ตัวใดครับ
บ่ของของของอยู่วัดนี่ล่ะมันตัวเดียวกันอยู่บ่จังว่าเขาเบิ่งอยู่
เด้ค่ะนี่ ค่ะ งามอยู่ค่ะสี่เจ็ดหกเนาะค่ะเนาะ
เลขคุณแม่มักตัวใดก่อนนะครับว่างั้นน่ะ
เลขหกสี่เจ็ดหกงามอยู่
ไอ้สามสามห้าเจ็ดกับสี่สี่ห้าเจ็ดจ้ะ
สาม สามห้าเจ็ดกับสี่ห้าเจ็ด
จ้ะเลขมากซื่อๆบ่ได้ฝัน
สี่เจ็ดหก
โอ้บ่ได้ฝันเนาะ
จ้ะ
คุณแม่ซื้อหยังก่อนนะครับ
สี่เจ็ดหกค่ะ
แม่ม่นจ้ะ
แม่มน
จ้ะ
ครับผมอุ้ยขอบคุณแม่มนหลายๆครับ
สี่เจ็ดหกเลขถูกเนาะค่ะเนาะ
สี่เจ็ดหกเลขธูป
แม่มนเป็นเลขมักครับ เอฟ ซี
ฝันบ่คิวดอก
เลขทูปนี่
ครับฝันบ่คิว
พระอาจารย์นี่
บ่
แต่เลขมักนี่คิวบ่ครับคุณแม่
ให้
จักบ่ฮู้แต่ว่าเคยเคยซื้อลอตเตอรี่นำเขาเจ้าเทื่อหนึ่งอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผมเบิ่งเบิ่งเบิ่งตำบักหุ่งครับพี่น้องเพิ่น
ค่ะอัน ตัวหนาบ่น้องบ่บ่เนี่ย
เอ้ยคือเป็นตาแซ่บแถบาดนี้ตำตำปลา
แล้วซื้อซื้อเลขบ่เป็นน่ะนะ ตำซั่วจ้าตัวหนา
ตำปลาตำซั่วกินข้าวเที่ยง
ตำซั่วตำซั่ว
ครับเอามาบาดนี้เอา
ค่ะ
หอมใส่ดังห่อยๆเลยบาดนี้ <laughs> น้ำลายแตกเลย <laughs> อ๋อน้ำลายแตกเลยพี่น้องเลขธูปมาแล้วสี่เจ็ดหกครับบาดนี้เลขของน้องจันเจ้าครับ
ตัวสำคัญซะก่อน ค่ะ
เพิ่นบอกตัวใดคะงวดที่ผ่านมาได้ยินว่าเพิ่นบอกเจ็ดแปดบ่คะ
เลข แม่นค่ะเพิ่นบอกเจ็ดแปดบัดนี้ถามถามเพิ่นอีก
อืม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 
อั่น เพิ่นมาแล้วค่ะ ไหนเลขตัวไหนคะ
ค่ะ
บอกบอกก่อนค่ะ
บอกเอฟ
เลขตัวไหนเร็ว
ซีหน่อยค่ะ
ตัวไหนคะ
ฮะ
อย่า
บอก เอฟ ซีหน่อยค่ะเลข
อะไรนะ
ไอ้ตัวไหนคะเลขออกตัวไหนคะ
ตัวไหนคะ
นี่นี่ให้ตังค์ซื้อนมนี่
น่ะสวัสดีค่ะก่อน
ยี่สิบบาท
ค่ะ อย่าอย่า
จ้าก่อนจ้าก่อนเร็ว
เอาเอาไหมนี่คะไปซื้อกระปุก
มาจ้ารับตังก่อน
วิจ้าก่อน
จ้าช่วยจ้าจ้า
ค่ะจ้าก่อนสวยๆค่ะ
จ้าอุ้ยเก่ง
เออ
จ้าสวยๆ
เออ
เลขออกตัวไหน
เลขออกตัวไหนคะ
บอก เอฟซีหน่อยค่ะ
ตัวไหนคะ
ไปซื้อนมนี่เออเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
ฮะ
นี่
ตัวนี้อ้าวเบิ่งเลขเบิ่งน้องฝน
โอ้เอาเอาจิ้มแล้วจิ้มแล้วจิ้มแล้วค่ะ จิ้ม
บ่มันใส่ตัวใด
สองศูนย์ป่ะค่ะ
สองศูนย์บ่อย่างงี้เบิ่งหมายเลขเบิ่ง
เลขเบิ่งค่ะเลขตัวใดในหัน
เบิ่งหมายเลขท้ายเบิ่งได้เงินเบิ่งครับน้องฝน
เบิ่งเลขท้ายในเงินฮะเจ็ดศูนย์ศูนย์บ่
เบิ่งเลขไทย
เออให้แล้วไปเออเออเออเอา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 
เอออย่าค่ะ
เดี๋ยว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 ให้ใจดีก่อนจักหน่อยเบิ่งมันเลขอิหยังเบิ่งเบิ่งน้องฝน
ค่ะเลขท้าย เลข เลขที่ออกในนี่บ่คะนี่ แม่นอยู่บ่ค่ะ
หือ
แม่นบ่ค่ะ
แบงค์ยี่สิบ
เลขเลขสิออกตัวนี้บ่ค่ะ
บ่ค่ะ เห็นเจ็ดศูนย์
แม่นบ่
เจ็ดศูนย์บ่
ค่ะเจ็ดศูนย์
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ผมก่อน
โอ้ เพิ่นกำลังคือให้เบิ่งนะคะเด้อ
มันกำลังพื้ออยู่ครับ
ค่ะ
พี่พี่ทั้งหลังพี่พี่พี่เบิ่งเลขท้ายแน่แน่เฮ้ฮะ
ฮะ ฮะ
แน
โอ้ยเอ่ อ
โอ้ยจั่งใดจั่งซี้
ปล่อยก่อน
ดีใจแล้วดีใจแล้ว
อันต้องมีสามดาวเห็นตัวใดก่อน
หนูเห็นเจ็ดสามศูนย์อยู่ในไทยอะนะ
บ่ เอาแบ่งไม้ให้เอาแบ่งไม้ให้
แบ่งยี่สิบ
โอ้ ชี้หน้า
เจ็ดตัวใดก่อนนะ
เจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์บ่เอาเขียนลงเลยครับเจ็ดสามศูนย์
ค่ะ เห็นอยู่ไทยอันตัวเลข
เห็นอยู่ท่าเจ็ดสามศูนย์
แม่นบ่แม่นบ่
เจ็ดสามศูนย์ครับ
เลขออกหยัง
เจ็ดสามศูนย์ แต่ลอง ลอง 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 ลองบ่แน่เด้อค่ะ มันอาจสิเบิ้ลอีก
ครับ
ลอง
ค่ะ
ห้าห้าดู เพราะมันเฮ็ดจั่งซี้
โอ้
ยก
เมื่อกี้นี่
เพิ่นยกมือเนาะ
แม่นเมื่อกี้สองข้าง
ยกมือ
แม่นแม่นแม่นครับ
อ๋อเพิ่นยกมือ
สองเทื่อ
ห้าห้า
สองข้าง
หรือห้าห้าหรือเปล่า
แน่ๆเพิ่นสิเขียนใส่เงินเด้อนั่นแน่ๆๆเอาออกแน่นั่นสิเขียนใส่เงินเด้อห้าห้าเออครับ
ค่ะ
เอฟซี
แต่ถ้า แต่ถ้าเพิ่นบอก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหนูสิโทรไปบอกเด้อค่ะเด้อ
เอาให้น้องให้น้องน้องเสียงดัง
ครับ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 
คันเพิ่นบอกหนูจั่งสิโทรไปบอกเด้อค่ะ
ครับครับครับได้
ค่ะ
เพราะว่าบ่ได้ถามเพิ่น
ครับผม
เพิ่นสิบอกเองค่ะเพิ่นสิมักืเว้าเอง
อ ม ครับ
อืม
คันถ้าน้องจันเจ้าเพิ่นบอกจั่งโทรไปหาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ค่ะ จั่งสิโทร
ตอนนี้ก็ได้เลขธูปปู่ท้าวเวสสุวรรณมาครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสิขึ้นให้แคปหน้าจอครับ
มันจือบ่ได้
ขอบคุณครับน้องฝนสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
น้องฝนขอบคุณค่ะ
ะ
นี่เด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี สี่เจ็ด สี่เจ็ดหกครับแล้วก็เจ็ดสามศูนย์ครับแล้วก็ห้าห้าเนาะครับเนาะ
แม่ตัวเดียวกันแบบสี่เจ็ดหก
ขอให้มีโชคใหญ่เนาะ
นี่ไง
เลขของคุณแม่กันอันเดียวกันบ่ครับ
อันเดียวกันจ้ะ
ครับอันเดียวกันครับเอฟซี
เลขถูกอันเดียวกัน
อ่ะขอให้มีโชคใหญ่ครับกดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวมื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ
ค่ะ
บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ